好，我们各位贵宾已经将金沙注入了我们的花卉中，也寓意着花开富贵，也希望把祝福和吉祥带给现场的每一位来宾。
พอเธอเจอเขารักของเราก็เลยขาดตอนเหมือนหัวใจไม่สายเรียกสอนถึงมาก่อนมันคงไม่พอ เป็นตัวจริงแต่เธอกลับทิ้งให้รอ ได้เป็นแค่ตัวของ จ้องหน้าจอแล้วทำใจ Thank you 谢谢你
花瓣上面去
ที่ไทยเราทานเยอะมาก
啊，这个可以叫做秀色可可餐呐，
นนดอกไม้บ้านเรานี่ทานได้นะ
ทานได้เยอะมากแล้วก็นอกจากทานเนี่ยทำประโยชน์อย่างอื่นได้
对。
นนเอาไปทอดได้
ด้วย อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
เอาไปทอดแล้ว
泰国
จำปา
ก็
菜它的
ทอด
ใช
味道呢不仅比
จำปาทอดบ้านเรา
่
较美味，而且它很注重的就是摆。
ก็จะมี Thai food
Exotic
exotic taste think Thailand think exotic taste
Think Thailand.
ครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วครับกับกิจกรรมวันแรกครับเรียกว่าเป็นวันแรกของงานครับเออสนุกมากครับแล้วก็ต้องบอกว่าเราเองก็ไม่คิดว่าเราจะทำโชว์อย่างนี้ออกมาได้นะครับซึ่งซึ่งก็ได้ได้เห็นการตอบรับของชาวจีนครับผมเองก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมวันนี้ครับทั้งในส่วนของเดินแบบเดินแฟชั่นโชว์ใช่ไหมฮะเอ่อมีโชว์ด้วยครับร้องเพลงแล้วก็มีเรื่องของ cooking ครับที่เราเป็นเวิร์กช็อปกันที่เรามาสอนเอ่อชาวจีนเนี่ยทำอาหารกันซึ่ง เอ่อเอ่อเป็นกิจกรรมที่น่าประทับใจครับ แล้วก็รู้สึกดีใจมากครับครั้งนี้ยังไงก็เดี๋ยวต่อกับวันที่สองครับ วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วยาวกันต่ออีกห้าวันฮะ